สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่แฟนเพจพิชิตใจลูกวัยรุ่นทุกท่านนะครับ เราไม่ได้เจอกันมาหลายต่อหลายวันแล้วนะครับ จริงๆผมก็ไม่ได้หายไปไหน แต่เพียงแค่ใช้เวลาตลอดระยะเวลา สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ กับการสอนออนไลน์ในกลุ่มของคอร์สออนไลน์นะครับ ทั้งสองกลุ่มเลยทุกคืนเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้มาเจอมาพบมาแบ่งปันมาแลกเปลี่ยนความรู้ฟรีๆให้กับทุกครอบครัวในเพจทางการแบบวันนี้ แต่เนื่องจากวันนี้เป็นวันพระนะครับ แล้วก็เป็นวันดีนะของคนไทยเชื้อสายจีนด้วยนะครับผม ที่วันนี้น่าจะเป็นวันไหว้นะฮะ เป็นวันตรุษจีนนะฮะ เป็นวันปีใหม่อีกปีหนึ่งนะครับผม ก็เลยอยากจะถือโอกาสดีๆอย่างนี้ หาเวลามาแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับองค์ความรู้เทคนิคจิตวิทยาในการเลี้ยงลูกวัยรุ่น แม้ว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงประมาณบ่ายกว่าๆนะครับผม ก็หวังว่าทุกคนที่มาดูสดหรือมาดูย้อนหลังเนี่ย ก็น่าจะได้ประโยชน์ไปด้วยกันนะครับ หลายคนนะครับเลี้ยงลูกวัยรุ่นเนี่ย โอ้โห อ่านตำราอ่านเพจเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกนะครับ บ้างก็ซื้อหนังสือนะ บ้างก็ลงคอร์ส สมัครคอร์ส ทั้งคอร์สฟรี คอร์สเสียตังค์ โอ้ย เรียนจุกจิกมากมายเลย คำถามคือ เฮ้ย บางคนเราเห็นเขาเรียนแล้ว เขาอ่านแล้ว เขามีความรู้แล้ว เขาได้ผลแฮะ เขาทำได้ เขาประสบความสำเร็จ เขาพัฒนาลูกวัยรุ่นได้ดีมากขึ้น เออ แต่ทำไมล่ะ เราหรือบางคนหรือเพื่อนที่เราเห็นหรือใครก็ตามเนี่ย อ่านเยอะมาก มีองค์ความรู้ แต่ไม่สามารถทำได้ให้มันได้ผลสักทีหนึ่ง มันเกิดจากอะไร อันนี้เป็นคำถามหนึ่งที่ตัวผมเองหาคำตอบมาตลอดระยะเวลาประมาณ สี่ ปีช่วงหลังนะครับ เพราะอยากจะรู้เหมือนกันว่า เอ๊ะ อะไรนะที่มันเป็นเส้นบางๆระหว่าง คนที่เขาประสบความสำเร็จในการเลี้ยงลูกกับคนที่มีบางอย่างก็เท่าๆกันน่ะ แต่ทำไมยังไม่ได้ผลสักที หนึ่ง ผมค้นพบอย่างนี้นะครับ ข้อแรกคนที่อ่านความรู้หรืออ่านเพจต่างๆมากมายเนี่ย ก็มักจะมีปัจจัยเรื่องขององค์ความรู้หรือ knowledge นะครับ ได้อย่างในระดับหนึ่งเลย แต่ความรู้ในการเลี้ยงลูกอะครับ มันเป็นเพียงปัจจัยหนึ่งแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง มันมีปัจจัยที่ใหญ่กว่านั้น นั่นก็คือความคิด ทัศนคติ ของตัวเอง ความรู้มีผลต่อการเลี้ยงลูกเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ปัจจัยที่เหลือที่สำคัญมากเลยคือความคิดหรือ mindset เขาเป็นคนนี้มี mindset ยังไงกับกับการเลี้ยงลูก เขารู้สึกยังไงกับลูกของตัวเอง เขาอยากมีลูกไหม เขา รู้สึก ชื่นชอบลูกตัวเองหรือเปล่า เขารู้สึกว่า เอ้ย เขาโอเคกับสิ่งที่ลูกคุณเป็นไหม mindset หรือสิ่งที่เรียกว่าทัศนคติเนี่ยครับ คือกลไกสำคัญอย่างหนึ่งเลย ที่มีอิทธิพลมากกว่าองค์ความรู้ซะอีก ต่อให้คุณเสียตังค์นะครับ ซื้อหนังสือมาโอ้โหเยอะแยะมากมายเลย หนังสือไทย หนังสือเทศ โอ้ย มากเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกวัยรุ่น ถ้าคุณโฟกัสแต่ความรู้ไปอย่างเดียว คุณจะมีผล ความสำเร็จเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันไปหนักอยู่ทางด้านของทัศนคติ mindset คุณมี mindset แบบไหนครับ Fixed mindset F I X Fixed mindset หรือ growth mindset growth ที่แปลว่าเติบโต คุณมีทัศนคติแบบยึดติด อันนี้ดี อันนั้นไม่ดี อันนู้นแย่ อันนี้ดี อันนั้นไม่ชอบ อันนี้ใช่ คุณมีทัศนคติแบบ fixed mindset หรือเปล่า คุณมี negative thinking ไหม คุณเป็นคนเลี้ยงลูกเชิงลบหรือเปล่า ทัศนคติมองทุกอย่างเป็นเรื่อง เอ่อ ลบๆไปหมดเลย โลกภายนอกมัน มันอันตรายค่ะโค้ช โรงเรียนอันตราย โลกภายนอกอันตราย สรุปแล้วคือคุณไม่ไว้ใจใครเลย แม้กระทั่งกลับอยู่ในบ้าน ก็ไม่รู้ว่าคุณไว้ใจหรือเปล่า เนี่ย ของทำนองเนี้ย เรียกว่า mindset ทั้งนั้นเลย บางคนในคอร์สออนไลน์พิชิตใจลูกติดเกมติดมือถือที่ผมสอนอยู่ตอนนี้นะครับ ผมสอนทุกวันเลยจันทร์ถึงศุกร์ช่วงประมาณ ถ้าเป็นคอร์สติดเกมเนี่ยผมสอนช่วงทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มก็ครึ่งชั่วโมง ส่วนคอร์สพิชิตใจลูกวัยรุ่นเนี่ยผมสอนตอนทุ่มสิบถึงประมาณทุ่มสี่สิบอะนะก็ครึ่งชั่วโมงเหมือนพอๆกัน อย่างคนนึงเนี่ยคุณแม่ท่านนึงเนี่ยเห็นชัดเจนมากในคอร์ส ดึงลูกออกจากมือถือ เขามีทัศนคติไม่ดีกับเกมกับมือถือดังนั้นสิ่งนี้ต่อให้เขามีความรู้มากเท่าไหร่นะครับเอาเครื่องมือเอาความรู้ไปใช้ก็มีผลแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทัศนคติของเขาที่ negative thinking ต่อบางสิ่งบางอย่างของลูกมันทำให้ไม่สำเร็จสักที นี่คือปัจจัยข้อแรกเลยนั่นก็คือความรู้มีผลแค่ ยี่สิบ ที่เหลือมันเป็นเรื่องของ mindset เป็นเรื่องของจิตใจของคุณเอง คุณเป็นคนจิตใจแบบไหน ขี้บ่นคุณใจร้อนคุณคาดหวังฟาสต์เลนนะครับคุณคาดหวังอะไรที่มันเร็วๆอยากจะปลูกถั่วงอก ให้กลายเป็นมะม่วง เข้าใจคำว่าปลูกถั่วงอกให้กลายเป็นมะม่วงไหมครับ คืออยากให้มันโตเร็วแบบถั่วงอก แต่โตแข็งแกร่งอย่างมะม่วง คืออยากให้ลูกแบบเติบโตมาอย่างแข็งแกร่งเหมือนต้นมะม่วงเลยนะครับ มีร่มเงารากลึกมากๆ แต่ใช้เวลาความเร็วในการโตเหมือนถั่วงอก โอ้ทัศนคติแบบนี้ก็เป็นอีกทัศนคติหนึ่งที่ทำให้ยังไงคุณอ่านกี่เพจ อ่านเข้ากี่เล่ม เข้าเรียนคอร์สอะไรก็ตาม คุณก็ไม่สำเร็จ เพราะมันมีผลมากกว่าองค์ความรู้ที่คุณมีซะอีก นี่คือหนึ่งนะครับ นี่คือหนึ่ง สอง ผมค้นพบว่าสิ่งที่สำคัญกว่าความรู้คือ ความมีสติ สิ่งที่สำคัญกว่าความรู้คือความมีสติครับ ในขณะที่ข้อแรกอะสิ่งที่สำคัญกว่าความรู้คือ mindset เนาะ คือจิตใจของเราเนี่ย โอ้ย ข้อสองเนี่ย สติก็โคตรสำคัญเลย ผมเจอคุณแม่หลายท่านเลยนะครับ ที่ไม่ได้มีองค์ความรู้อะไรมากมายเลย แต่ผ่านการฝึกสติ ทั้งฝึกในรูปแบบของธรรมะนะครับ หรือฝึกในรูปแบบของการใช้ชีวิตอื่นในด้านอื่นก็ตามเนี่ย ทางด้านการใช้ชีวิตอยู่กับปรัชญา หรือจิตวิทยา หรือพุทธศาสตร์ ในด้านด้านใดก็ตามที่เป็นการฝึกสติในทุกๆวัน ผมค้นพบว่าเขาก็ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงลูกวัยรุ่นได้ด้วยอะครับ ยังมีเคสหนึ่งที่ผมจำได้ติดตาฝังใจเลย คือเป็นคุณแม่ที่จริงๆ ไม่เคยอ่านหนังสือเรื่องการเลี้ยงลูกวัยรุ่นเลย หนังสือที่ผมออกเนี่ยเขาไม่เคยอ่านเลยนะ ผมออกหนังสือมาสามเล่มและเล่มที่สามเนี่ยรอบที่เก้าพิมพ์เหลือรอบสุดท้ายแล้วเนี่ย เนี่ยหนังสือเล่มบางแค่เนี้ย รอบที่เก้าแล้ว รอบสุดท้ายแล้ว หมดรอบนี้คือผมก็พิมพ์เล่มที่สี่แล้ว คือเขาไม่เคยอ่านเลย ไอ้สองหน้าสองเล่มก่อนหน้าผมเขาก็ไม่เคยอ่าน ของคนไหนเขาก็ไม่เคยอ่าน เขาไม่เคยอ่าน เขาไม่เคยติดตามเพจความรู้ ไม่เคยอะไรเลย แต่เขาเลี้ยง พอผมไปนั่งสังเกตเขานะครับ ไปอยู่ในบ้านเขา มีโอกาสได้ไปคุกคีนะครับ เฮ้ย เขาเป็นคุณแม่ คุณพ่อ ที่มีสติในการเลี้ยงลูกวัยรุ่นมาก ลูกวัยรุ่นเขาถึงสี่คน สี่คนนะครับ คนโตห่างหน่อย คนสี่คนเนี่ย เขามีสติในการเลี้ยงลูกแต่ละคนมาก สตินำพาทุกอย่างนะ สติเป็นหางเสือ ถือท้ายเรือไว้ให้เที่ยงนะ ถือไว้อย่าให้เอียงนะ ตัดแล่นเลี่ยงข้ามคงคา โอ้ ของพวกนี้มันสำคัญจริงๆเลยเนาะ ดังนั้นเนี่ยสองปัจจัยแล้วที่ทำให้บางคนอ่านเพจตั้งเยอะ อุ้ยอ่านหนังสือเยอะแยะมากมายเลย บางคนไปถึงขั้นปรึกษาจิตแพทย์นักจิตวิทยาด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ผลเลย นั่นอาจจะเป็นไปได้ว่า คุณให้คุณค่ากับองค์ความรู้มากเกินไป เพราะความรู้มีผลต่อความสำเร็จเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันไปทิ้งอยู่กับเรื่องของ mindset เนาะ ทัศนคติ เรื่องของสตินะครับ เนี่ยผ่านไปแล้วสองข้อ เห็นไหม ดังนั้นสองข้อนี้สำคัญมากๆเลย สำคัญมากๆนะครับ อ่ะ ผ่านไปสองข้อแล้ว ขออนุญาตก้มลงไปทักทายคุณพ่อคุณแม่ก่อนดีกว่า กลางวันแบบนี้มีใครมาชมบ้าง โอ้ มีคนมาชมเยอะเลย ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ คุณแม่พินพินนะครับ แม่พินพินนะครับ น้องพินพินนี่เคยเจอกันเนาะ โอ้วันนั้นผมผ่านพิษณุโลกบ่อยมากนะ ก่อนหน้านี้ โอ้ สวัสดีคุณแม่ขนมก้านบัว มีคุณแม่หลายท่านเลยนะครับ ทั้งคนเก่าคนใหม่ โอ้ สวัสดีแม่น้องใหม่ครับ สวัสดีครับ โอ้โห เออ แม่น้องไอซ์ แม่น้องไอซ์ นะครับ โอ้ มาเยอะมาก ดังนั้นสำคัญมาก แล้วคราวนี้จะทำยังไงดีล่ะ เออ จะทำยังไงกับการที่เราจะเลี้ยงลูกให้ประสบความสำเร็จ มันต้องอาศัยปัจจัยสามอย่างต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ความรู้ สอง ทัศนคติ และ สาม การลงมือทำ ความรู้ ทัศนคติ แล้วก็การลงมือทำ บางครั้งเราก็เรียก เอ่อ ผมตั้งชื่อมันนะว่าเป็น สาม H H ตัว H ฮ่องกงอะนะครับ Heart Heart ที่แปลว่าหัวใจอะเนาะ เออ ทัศนคติ หัวใจ Head องค์ความรู้ แล้วก็ Hand การลงมือทำ สาม H ตัวนี้ครับ Heart Head Hand หรือความรู้ ทัศนคติ แล้วก็การลงมือทำ สามตัวนี้คือปัจจัยที่ต้องขับเคลื่อนไปด้วยกันนะครับ คุณมีความรู้ แต่คุณคิดลบอ่ะ คุณเป็นพวก negative thinking คุณเป็นพวก fixed mindset คุณเป็นพวกแบบ เอ่อ ยึดติด ยึดมั่น ถือมั่น อีโก้สูง คุณทำให้ตายยังไง สม่ำเสมอยังไง ก็เปล่าประโยชน์ บางคนมีความรู้ดีมากเลย ทัศนคติก็บวกครับ เอ่อ เป็นคนที่มี growth mindset นะครับ เป็นคนที่ less ego ไม่ได้มี ego เยอะอะไรเลยนะครับ อยู่ใน ego ระดับที่สมดุลมากๆในการเลี้ยงลูกวัยรุ่น แต่ขาดการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง คือทำได้เจ็ดวันแล้วก็หยุดหนึ่งวัน หยุดสองวัน แล้วก็ทำได้อีกสามวัน แล้วก็หยุดอีกสามวัน แล้วก็มาทำต่อ คือมันไม่สม่ำเสมอไม่ต่อเนื่อง ยังไงก็โอกาสประสบประสบความสำเร็จก็น้อยมาก ประสบความสำเร็จคืออะไร คือการที่คุณอยากจะเปลี่ยนหรือพัฒนาเขานั่นแหละ มันก็เป็นไปไม่ได้อย่างที่คุณต้องการนะครับ ดังนั้นปัจจัยสามตัวนี้สำคัญมาก ความรู้ ทัศนคติแล้วก็การลงมือทำนะครับจำง่ายๆเป็น สาม เอช ก็ได้ Heart Head แล้วก็ Hand นะครับหัวใจหัวคิด แล้วก็แล้วก็สองมือ หัวใจหัวคิดแล้วก็สองมือจริงๆเราแม่คนไหนในประเทศนี้มีสามอย่างนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับกับการเลี้ยงลูกวัยรุ่นให้ ให้เจริญเติบโตก้าวหน้าอย่างแข็งแรง หลายคนอยากให้ลูกมีความรับผิดชอบคุณก็ต้องมีความรู้ก่อนไงความรู้ว่าอะไรความรู้เกี่ยวกับจิตวิทยาวัยรุ่น คุณแม่ที่สมัครเข้าคอร์สพิชิตใจลูกวัยรุ่นผมอะ สังเกตเลยอย่างเมื่อวานวันซืนเนี้ยผมสอนเรื่องวัยรุ่น สอนเรื่องความเข้าใจเกี่ยวกับวัยรุ่นเลยหน้าที่ของวัยรุ่นมีอะไรบ้างที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนเลยคราวนี้พอเขาเข้าใจปุ๊บว่าอ๋อเขามีความรู้แล้ว อ๋อรู้แล้วว่าวัยรุ่นกับความรับผิดชอบมันเป็นอย่างนี้นี่เองคราวนี้ถ้าเขามีทัศนคติเชิงบวกนะเขามี growth mindset นะ เขาไม่ยึดติดเขาไม่มีอีโก้ที่เยอะที่หนาไม่มีเปลือกที่ที่หนาจนเกินไปเนี่ยฮะ เขาไปลงมือทำแป๊บเดียวเขาจะประสบความสำเร็จเลยทำไมคนที่เข้าคอร์สออนไลน์ผมหลายคนถึงประสบความสำเร็จเพราะว่าผมจะเน้นสามตัวนี้เสมอความรู้ผมบอกเลยสำคัญผมให้เต็มที่แต่คุณมันสำคัญที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นดังนั้นเลือกความรู้เฉพาะที่คุณต้องใช้อย่าเพิ่งไปรู้เรื่องที่คุณยังไม่อยากใช้ก็ได้ สองทัศนคติสำคัญมากคุณฝึกจิตตัวเองก่อนฝึกกายฝึกสติ ลดอีโก้ลง ฟังคนรอบข้าง อย่างเงี้ยเปิดใจเรียนรู้ Open Mind มันคือเรื่องของทัศนคติดังนั้นเลยเสร็จแล้วลงมือทำอย่างสม่ำเสมอทำไมกลุ่มผมคอร์สออนไลน์ถึงประสบความสำเร็จเพราะ ไอ้ลงมือทำอ่ะมันมีกลุ่มไลน์ของผมไงมันมีกลุ่มไลน์ที่คุณพ่อคุณแม่หลายต่อหลายเคสที่เคยผ่านกันมาหมดแล้วเนี่ยอยู่ในนั้น แล้วเขาก็คอยแบ่งปันเล่าเรื่องคอย แทบคือพูดตรงๆนะ คอยเป็นกัลยาณมิตรอยู่ข้างทางกันตลอดไป You never walk alone เนี่ยคุณไม่ได้รู้สึกเดินเดียวดายในเส้นทางของการเลี้ยงลูกวัยรุ่นเลย นี่ไง มันตอบโจทย์สามข้อนี้เป๊ะเลย ดังนั้น ถ้าคุณไม่ได้เข้าคอร์สออนไลน์คุณหาปัจจัยสามตัวนี้ให้เจอเท่านั้นแหละ เท่านั้นเอง นะครับ ส่วนใครที่อยากเข้าคอร์สผมบอกเลยว่าคือคุณยังทันนะเพราะว่าคุณสมัครตอนไหนคุณก็ดูย้อนหลังตอนเก่าๆได้เสมอตอนหนึ่งประมาณยี่สิบนาทีเอง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีโดยประมาณนะครับ คอร์สละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทราคาพิเศษตอนนี้ผมลดให้จากราคาเต็ม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ คุณอยู่ในกลุ่มปุ๊บผมจะสอนกี่รุ่นคุณก็ดูได้หมดและที่สำคัญกลุ่มนี้อยู่กันตลอดชีพ อยากให้เข้ามาสัมผัสนะครับว่าเออความสำเร็จมันมันเกิดขึ้นได้จริงๆนะเพียงแค่คุณมีปัจจัยสามข้อที่ผ่านมานะครับ อ่ะ เชื่อได้ว่า กลางวันแบบนี้นะฮะ น่าจะเป็นช่วงที่หลายคนนะเต็มตัวนะ เดี๋ยวคืนนี้ก็น่าจะเป็นช่วงกลับไปแจกอั่งเปาลูกหลานนะฮะ <laughs> ลูกเมื่อคุณแจกอั่งเปาให้ลูกแล้วหรือยัง <laughs> วันนี้เป็นวันแจกอั่งเปานะครับ ใช่ไหมครับ หลายคนนี่น่าจะได้รับอั่งเปาแล้วนะครับ ลูกวัยรุ่นน่าจะชอบรอเวลานี้อยู่นะฮะ สวัสดีครับโค้ชติดตามมานานชอบมากมีความรู้มากๆ ขอบพระคุณมากนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีค่ะ ครั้งแรกที่เข้ามาชม ขอบคุณครับ ปกติจริงๆไลฟ์ตอนกลางคืนนะครับ แต่ว่าช่วงสองสัปดาห์นี้ไม่ได้ไลฟ์เลยอะพูดตรงๆ เพราะว่าสองสัปดาห์นี้ผมไปทุ่มเวลาเต็มที่กับคอร์สออนไลน์ แล้วเนื้อหาในคอร์สออนไลน์ก็เป็นเนื้อหาเชิงลึกไง ก็ ก็เนื้อหา สิบ อี พี นะครับ สิบ อี พี เนื้อหาหลัก ดังนั้นก็ใครสนใจก็สมัครได้ ขอบคุณทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อวยพรให้ โอ้ย จริงๆวันนี้ต้องอวยพรแบบภาษาจีนใช่ไหมซินเจียยู่อี่นะครับ ซินนี่ฮัวชัยนะครับ มีความสุข เหนือกว่าความสุขคือความสงบ และการมีสติในการใช้ชีวิตนะครับ รวยๆเฮงๆนะครับ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน สวัสดีครับ